สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายขายรถยนต์มือสองนะครับ ที่ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี ปีใหม่ไม่น้อย คิดถึงเราคิดถึง MC 999ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี วันนี้มาบอกราคาพิเศษนะครับ รถแต่ละคันเสนอกันให้จัดจะไปเลยว่าความชัดเจนและที่สำคัญโครงสร้างเครื่องเกียร์กล่องเรารับประกันได้อยู่แล้ว คันนี้เป็นเจ้า D-MAX นะครับพี่ D-MAX ตัวแคป เกียร์ธรรมดานะครับ Blue Power คันนี้ปีจดทะเบียน 2023 9,700 โลเท่านั้นเองพี่ ใช้งานมาแค่นี้จริงๆ และราคาพิเศษเราจำหน่ายแค่ 59,000 บาทพอพี่ ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดา ตัวเตี้ยอีกหนึ่งคันพี่เป็น Isuzu D-MAX นะครับนะ D-MAX เหมือนกันคันนี้มาในเกรด Z เกรด Z ก็จะมีแอร์ในช่อง control มาด้วยนะครับพี่ เพราะฉะนั้นภายในก็เบาะหนังเนี่ย เลขไมล์นะครับพี่ขอโทษทีเลขไมล์18,000 โลเท่านั้นเองเกียร์ธรรมดาสีเทาสวยๆแบบนี้ เปิดขายจำหน่ายในราคาพิเศษนะพี่ ราคาพิเศษย้ำนะครับ 589,000 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็อีกหนึ่งคัน 4 ประตูด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ วันนี้นี่สวยๆเลยนี่ D-MAX X Series 4 ประตู 2022 22,000 โลเลขไมล์นะครับ เกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยของเจ้า X Series สีดำคันนี้ จัดจำหน่ายราคาพิเศษพี่ 589,000 บาท สวยๆ สดๆ ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆ คิดถึงเราคิดถึงต่ายนะครับพี่ 094-556-1036 พี่ 094-556-1036 เบอร์นี้พี่ add ไลน์เพื่อนๆ กดติดตามช่อง YouTube ช่องต่ายช่องนี้ให้สักหน่อยนะพี่นะ ขอบพระคุณอย่างสูง คันนี้สุดจี๊ดเลยพี่ สุดจี๊ดจริงๆเลย 7,000 กิโลเมตรที่วิ่งมา 7,000 กิโลเมตร คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2022 4 ประตู X Series X Series สวยๆ แค่ 7,000 โลเกียร์ธรรมดาจดทะเบียน 2022 589,000 บาท เช่นกันพี่ราคาพิเศษ ราคาจับต้องได้ราคาถูกใจแน่นอน และปิดท้ายเบาๆ สบายๆ พี่ รถใช้งานมาเพียงแค่ 80,000 โลกับปีจดทะเบียน 2019 80,000 โลกับ 2019 คันนี้สวยๆ แบบนี้พี่ ปีใหม่ไม่น้อยไม่เยอะมากมายพี่นะ เจ้าของสวยๆรัดสวยๆ และที่สำคัญ 094-556-1036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน คันนี้เปิดขายในราคาเพียงแค่ 489,000 บาท ทุกคันออกรถ 9 บาทได้ทั้งสิ้นนะครับ หรือจะซื้อสดซื้อผ่อนติดต่อต่ายได้นะครับ ที่ลำลูกกาคลอง 7 MC 999 ปทุมธานีนะพี่นะ ขายรถยนต์มือสองสวยๆคัดคุณภาพแบบนี้ทั้งสิ้น ที่สำคัญเลย อยากจะบอกว่า 094-556-1036 มีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน สวัสดีครับ